มื้อนี้สิย่างปลาหมึกว่าซั่น
โอ้ตาน้ำจิ้ม
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าซั่น
นะ
ว่า
กินปลาหมึกย่างบรรยากาศฝนตกบ่
ฝนตก
ฝนน่ะเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกเปียกเบิดพุ่นล่ะ
ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ
เออตกแต่เมื่อคืนจนเบิดคืนมายังเว้นเบิดคืนอีกเออเบิดเว้นอีก
เออ
เบิดคืนครับ ยังเว้นเบิดเว้นครับ
ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง
น้ำปลา
น้ำตาลกับแป้งนัวใส่ไปแล้วใส่ตอนตำเพราะว่าย่านมันกระเด็น
อ๋อใส่ไปแล้ว
บัดนี้เราก็สิมาใส่บักนาวเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำหอมไหม
บีบจูดโอ้น้ำหลายอยู่เว้ย
รู้ได้อยู่นั่น
โอ
บ่หลายในฝนตกแต่มันท่วม
้ เว้ย
ประเทศอยู่บ่เห็นบ่
เลือด
มันก็หลายเลยนะ
ท่วม พูดอะ น้ำเยอะอยู่
มันเป็นน้ำแรงเลย
นะ
วีวอวีวออีกเนาะเนาะ
เสียงรถหวอกู้ภัย
ถ้วยมาใส่น้ำจิ้มนำ
เดี๋ยว ยังไม่ไปเอาน้ำเลยน้ำฮ้อน
อ๋อ
ใส่น้ำฮ้อน
มัน
ไม่ให้มันเค็มเช็ดมือก่อน
กะถ้วยใส่มาเลย
โอ้ยแง่เลยตัวนี้
เอาตะหีบเดียวรถ
บ่ก้อนนั่นใส่มันจะไหม้ก้อนสุกดิ
บ่แล้ว
ก้อนอิฐก้อนอิฐห้อง
พี่ก็ดู นั่งเฝ้าอยู่เนาะแม่งเลย ยกดู
ไฟ มันแห้งได้
ยกเบิ้งดูอยู่
เบยน้ำลายแตก
ซูมครับซูม
น้ำลายแตก เดี๋ยวมาสุ่มมาไกลๆ
ครับครับนั่นละเอาถ้วยใส่บ่อน
น่าเจี๊ยบบ่
ถ้วยอะไรน้ำจิ้มเฮา
หน้าตาน่ากิน
รอเบิ่งตอนสุกต่อครับ
สวัสดีค่ะยายสำรวยพาจวดเด้อช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามากินอันปลาหมึกกระดองปลาหมึกใหญ่ย่างแล้วก็ อันแมงทอด แมงทอดกรอบ กะน้ำจิ้มซีฟู้ด เด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเด้อคำใหญ่ๆบ่เนาะผู้ขายเนาะ
ตัวไงครับปลาหมึกครับ
คุณน่ะเบิ่งโตน
ผัก
ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยพามากินในห้องเด้อพี่น้องเด้อ
สด แมน
มันกินทางนอกบ่ได้
ผักสดๆเป็นไง
อืม อืม
รสชาติ
อืม
แซ่บ แซ่บป่ะ
อืม
จวดเลยสวัสดีครับกดติดตามเลยด้วยครับเด้อ วันนี้กินปลาหมึกครับ ปลาหมึกย่างจิ้มน้ำจิ้มครับ
มีหอดจิปมพี่น้อง
มีชุดแนวครับ
กรุงเทพผมมีจิปมเนาะบัดนี้เนาะกรุงเทพเนาะ คือว่าล่ะวะ
หวยโปมมีก็ต้องมีโปม
เอา ปีกมันออกกันเด้อขามันออกขาแหลมๆมันเห็นไหม
ยาวเลยครับ
เพราะว่าคันบ่ออกก็บ่ได้ นี่ เดี๋ยวจะให้มัน
แมน
จิ้มก็ได้จิปม
ห่วย โปมไหนกินกับซีฟู้ด
โอ้ คือพอจะเป็นวัยรุ่นเนาะ ไปหาคนจิปม น้ำหอมบกบกอยู่หน้า
โอ้ยแมน
มันมาชอบอยู่น้ำหอมบกบก
ถือกระตาถือกระคูเนาะห้องมาบอกก็ครับ มันบ่ฮ้อนเนาะห้องมาบอก
แค่มันกินนอมัน นอบักบกที่มันเกิดนะ
ครับพี่น้องปลาหมึก
สมัยนี้บ่มีอะไรพี่น้องมันจะซื้อ
เอาค่ะ
ถือแขวผู้เฒ่านะ
ครับคำแง่ๆเลยครับ ฝนตกครับบรรยากาศฝนตก
ฝนตกก็เลยกินในห้องเนาะ
ย่างปลาหมึกกินในห้องครับ
ผักกับก็มีบ่เนี่ย กินข้าวมาต้นด้วย
ไป
เทียนนี่ยังกินเหม็นที่สุด
กินเหม็นเทียนไข่เนี่ยแล้ว
บ่แม่น
แม่นบ่ เทียนไข่มันเป็นไข่ก็เหม็นตัว
บ่
บ่แม่นเจ้เทียนหยังซั่นน่ะ
เทียนลุ
ฮะ
เทียนลุ
เทียนลุคือเหม็น
ทุเรียน
เทียนลุ ทุ
เทียนลุทุเรียน
เออ
โอ้ยสัมพอมันเหม็น
โอ้เหม็นแต่ว่ากินแซ่บ
เทียนลุเหม็นได้พี่น้องเลย
โอ้แมงกินนู่นก็มีพี่น้อง
มีทุกแมง
จักเขาไปเอามาแต่ใส่เนาะ เลี้ยงคือกบคือเขียดนี่บ่
ของแต่เอาเนาะ
ใกล้จะเข้าหน้าหนาวเลยพี่น้องมัน ฝนตกแรงจังหน่อยก็หน้าหนาวเนาะ
ตัวน้อยๆมุมเลยครับที่ข้างแกะ หนวดตรงคำ
โอ้น้ำจิ้มก็แซ่บด้วยบ่ได้อะ
ครับนี่
ถึงใจเปรี้ยวขนาด
น้ำแซ่บมันครับปลาหมึก น้ำแซ่บปลาหมึกขึ้นหนวดครับ
จิ้งหรีดก็มีพี่น้องจิ้งหรีดกับไข่ไข่
แมงสะดิ่งกับไข่ จิ้งหรีดกับไข่จิ้โปมก็มีแค่
แมงสะดิ่งนี่ยำรวดเบิดโตเลย
มี 4G 5G พวกนี้อยู่ในนี่ <laughs> จิโปมจิหลีดจินูน
เนี่ย
จิหล่อ
แมงสะดิ่งยำได้ด้วย
จิสะดิ่ง
แมงกิซ้อนพี่น้องกิซ้อนก็มี
กิซ้อน 5G ได้ป่ะ
5G
จิซ้อน สำหรับคืนมันแรงเนาะ
เนี่ย
5G อยู่น้ำเฮา
มันจะกินข้าวได้ยังไง มันอิ่มยิ่งกว่าข้าวอีก
กินแต่แม่งเนาะมึงบ่กินเนาะ
ยำได้เด้
นี่ ลูกกินแต่หมึกครับ
แม่ข้ากินแม่ง
แม่กินแต่แม่ง
เอาตอนน้อยๆตอนใหญ่มันยำไม่ได้
ตอนนั้นก็ปาดอีก ตำชอบตอนไง ที่ปวมโอ้เขาขายกันตัวละ2 บาท
คนไม่มีแค้ว แค้วหมดแล้ว
แค้วไปใส่
มันออกหนีไปบ้านเก่ามัน
ว่าย แถวนี้ก็ได้ไปไหม
แค้วไม่มีทั้งสองข้าง
เครื่องบดบ่มี มีแต่แขวกัด
มันจะแขวกัด
แขวใหญ่
ผักก็กินได้แต่ผักอ่อนๆล้างนี่ก่อน
ต้องมาเลือกแล้วผัก บ่แข็งมา
กินแต่ผัก โอ้น้ำจิ้มก็ถึงใจแท้เนาะ
ด้านยำอะไรเลือกผักมา ครับ ขายเป็นโตๆแล้วครับ แนวหยาบครับหนวดครับ เอาตอนน้อยเดี๋ยวค่อยครับบัดนี้มันหยาบปวด อ้าว มันกับยำอะไรเว้ย
เต็มปาก
อันนี้จิหรีดครับ จิปองกับจิหรีดมันจะคล้าย
แล้วก็ ดักแด้
มันจะคล้ายๆกันครับ
จิ้งหรีดกับจิ้ปมดักแด้ก็มีพี่น้อง
ญี่ปุ่นมันจะตัวใหญ่ที่สุดครับ ใหญ่กว่าหมู
นี่ดักแด้
ดักแด้จะเป็นหนอนครับ
ตัวไหม
หนอนไหมครับ
ดักแด้กินง่ายที่สุดเพราะว่า มันอ่อน
นี่ซ้อนเขาเอาให้มาครับสำหรับผู้ดีครับแต่มันไม่แซ่บอ่ะ
มันไม่แซ่บเอามือหยุมเลย ว่าคือพอจะข้าวกินเราได้เด้
บกล้าจำหลายครับย่านเผ็ด
ไว้สุดยอด
<laughs> ที่ผม
ซิดน้ำออก
น่ะกินท่าน้ำเลยเนาะทั้งอิ่ม
ไว้ก็อิ่มไปเดี๋ยวเนาะ
งอมเสียคลิปดูไว้ครับคือข้านคลิปหน่อย
เอาตอนน้อย
อาหารนั่นเนี่ยมันต้องเป๊ก
ๆนี่ว่าคือพ่อจะเข้ากินเราแล้วหรอ เรา
เบิ้ลกับแก้มอยู่ โอ้นี่จีจีโอ้นี่ครับ
หากีหากี
จิโปมมันสิใหญ่กว่าหมูครับจิโปม ตัวคือกิเลสแหละแต่ว่าใหญ่กว่ากิเลส
ตะกี้ไปคนบ้านได้ใส่บ้านได้ใส่แกกเสียกัก รุ่นกำลังสีนุ่งเสียกักนะ
รุ่นน้อย
โอ้ยกินแซ่บ
มันไข่
รุ่นนี้เห็นเป็นปีกแล้วรุ่นน่ะ กินผักสดมันดีจ้ะพี่น้อง
แม่นอยู่
ระบบขับถ่ายดี
ผักสีเขียวครับ ผักสดเดียวผักลวกนะครับเออ มันมีใหญ่กว่านี้ใหญ่ยันจำปากกล้ากินเพีย
โอ้
เพียตำหาครับมือ มันยาว
แล้ว
หนวดมันเพีย
มันเท่าต่ำเขาก็เอาตัวน้อยกว่านี้เนาะ
หนวดมันซ้ำว่ามือหนวดมันน่ะ ด้านเป็นม้อนมืออันนี้ได้มืออีกอันหนึ่งตัวยาวไหม
หมูย่างหมูกล้วย
หนวดยังไง นะ ยันปากกล้ากินยันย่างนั่นสุก ประมาณ2 ตัวเนี่ยโลนึง สดๆครับ
อย่างเดียวเฮ้ย
เนาะใส่สอนทั้งมือได้บ่
สองอย่าง มือเด็ดปีกกินส่วนอันบ่มีปีก
เนาะส่วนไหนดักแด้ <laughs> เมื่อเลยนะครับผ่านยำแม่เนาะเชิงบทดีครับ
เครื่องบดแม่บ่ดี เริ่มเอี่ยม
เริ่มเอี่ยม
เอี่ยมคืออะไร
ตัวแนวใส่กันเปื้อนเด้
อืม
<laughs> แม่นบ่
<laughs> นั่นแหละ คือเอี่ยม ที่แม่ค้าใส่
บ่แม่นเอี่ยมแล้วนั่น เขาเล่อเล่อ
เอี่ยมคืออิ่ม
เอี่ยมอิ่มครับ บอกว่าน้ำมาขาดใส่ออกมาเห็นอย่างอยู่ คนไทยงง
หมดไหมเบิดห้าพัก
สุดยอดครับกินผู้เดียวเลย น้ำกินน้ำใบเดียวเนี่ย เราค่อยมากราดมันขม โอ้
โอ้ตัวใหญ่ใช่ปะ รุ่นนี้มันหนีน้ำท่วมนั่งเนี่ย
โอ้ โคตร
น้ำท่วมมันเลยขึ้น
มันโคตรที่ปมเลยตัวนี้
แล้วตาปูยาตายายมันตัวน่ะ
กินขาตัวเองก็ยังอิ่ม
เว้ย
นำดูขาตัวมัน อ่ะเยอะไปเลย
ยำตัวนึง
เยอะ เยอะไม่ถึง
คล้ายชิมเลย
อะไรที่ปมอ่ะ <laughs> มันเบาป่ะ
ยำแรก
เออมันหยาบมันเบา ที่ปมต้องหากินสดๆเป็นๆเนาะ หาใหม่ๆแซ่บ
แม่น
ตัวละแพงป่ะ
ตัวละ2 บาท
อ๋อ2 บาทเนาะกูได้100 ตัวได้เงิน200เนาะ
จะเด็ดใครเต็มท้อง
ถึงขั้นเดี๋ยวก็บดมาเลย
แกงบดดีก็น้ำเลยละ แล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ สวัสดีเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อโปรดติดตามซับ ตะไคร้ใบมะกรูดน้ำเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์นะคะ
เนี่ย ได้บ่โหด ซับได้เลย
<laughs> ซับใบมะกรูดนี่ดิ
เนี่ย
แล้วเด้อบัดเนี่ย
ใบไข่เลย
อ่ะ
อ่ะซับลาแล้วครับซ้ำนี่แหละครับอิ่มแล้วครับ ฝากกดติดตามได้ด้วยครับเด้อ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งถึกรางวัลที่หนึ่งด้วยครับเด้อสาธุตายเฮา